จะเหมือนหล่อออกมาแล้วมีผิวไฟส้มๆซึ่งคราบเบ้าผิวไฟส้มๆแบบนี้
อืม
จะยังคงอยู่ถ้าเป็นพระที่ไม่ได้ใช้ คือไม่โดนเหงื่อ
อ๋อ
ไม่โดนแขวนก็จะยังเหลืออยู่แต่ถ้าโดนเหงื่อหรือแขวนไปแล้วคราบผิวแบบนี้ก็จะไม่อยู่แล้ว
อืม
ซึ่งคราบผิวแบบนี้ สำหรับคนที่รอเหรียญ ยันสุกิติมาวัดถ้ำขุนแผน ใช่ไหมครับ วันนี้ก็แบบเหรียญก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้า สำหรับผมนะผมถือว่าเป็นเหรียญที่ แบบพิมพ์ออกมาสวยมาก นี่ครับ ยันสุกิติมานี่ วัดถ้ำขุนแผน นี่ เป็นยันสองหน้าครับด้านนี้เขียนถ้ำขุนแผน อ้าว สำหรับใครที่ รอคอย นี่ ด้านนี้เป็น ชื่อฉายาหลวงพ่อธรรมพิรโต สวยครับต้องบอก นะฮะเป็นยันใหญ่ล้อมด้วยหัวใจพาหุง ที่พระพุทธองค์ ชนะ นะครับ อุปสรรคทั้งอย่างทั้งหลาย นะครับก็คือด้านนี้ช่วยให้เราฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ นะส่วนด้านนี้เรียกทรัพย์เข้ามาให้เต็มยุ้ง เต็มคลังเรา รูปแบบเหรียญสวยไหมครับอันนี้ก็คือเขากดบล็อกแล้วก็ใช้ดินน้ำมันกดออกมาให้เราดู
อืม
เนี่ยเขาแกะบล็อกเสร็จแล้วเขาก็กดดินน้ำมันออกมาให้เราดู
สวย
นะครับ อ้าว ใครที่จะรอเหรียญก็จัดไป นะครับ หูเจาะครับ นี่ เผื่อใครอยากจะแขวนเปลือยแขวนไม่ได้ไง มีนะเหรียญยันสามดวงพุทธาลัยอ่ะคนที่แขวนเปลือยติดคอเลยอ่ะมีครับ คุยถึงเหรียญนี้ดีกว่า นะครับ นี่ ถือว่าเนี่ย ถ้า ยุคผม เป็นพระเครื่อง ในฝัน ของเซียนยุค Y2K นะครับเพราะว่า ในอดีตอ่ะไม่ได้มีพระเครื่องให้เล่นเยอะขนาดนี้ พระเครื่องในอดีตนั้น เขาเล่นพระ นะเก่าจริงๆเขาเล่นพระพิธี ดีๆที่มีการบันทึก กันไว้ นะครับพี่ออสอมูเลตครับนะถ้าเกิดว่า เราไปจำภาษาของ เซียนพระนะปูนเพชรมั่งเม็ดเขียวดำแดงนู่นนี่นั่นมั่งนะดูพระไม่เป็น นะครับเอาเป็นว่าเราไปทำให้เห็นเนื้อสมเด็จแท้ๆว่ามันเป็นยังไงแล้วจดจำแล้วตั้งเป็นศัพท์ของตัวเองดีกว่า ถ้าผมพูดไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะขำนะจริงๆ ผมกับน้องผมคนใกล้ตัวเนี่ย ผมมีศัพท์ที่คนอื่นฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ คือคุณไม่ต้องจำว่าปูนเพชรปูนนู่นเนี่ยหรอกคุณบอกว่าเนื้อคุณเอาไว้คุณรู้ในเฉพาะตัวคุณก็พอ บางคนก็จำในสูตรเนื้อเน่า บางคนก็จำในหนึกนุ่ม บางคนก็จำในฟันคน เนื้อคล้ายฟันคนบางคนก็จำเนื้อคล้ายนมข้น เอาว่าเรารู้ของเรา คือจริงๆอ่ะ ดูให้เห็นของจริง แล้วจดจำลักษณะแบบนั้นไม่ได้หัวเราไม่ต้องมีศัพท์ ให้เป็นศัพท์เฉพาะของตัวเราเองก็ได้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยให้ผมตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้ยินมาเป็นสิบสิบปีก็ยังไม่สามารถทำให้ดูพระได้เนี่ย ผมตอบคำถามไม่ได้ เพราะคนที่เห็นของแท้เขามีภาพจำแบบนั้นเนี่ย เขาไม่มีคำศัพท์เขาก็จะรู้แต่ว่าแบบเนี้ย เป็นเนื้อพระสมเด็จโต นะครับอ้าวคิวเต็มไปถึงเดือนหน้าครับเดือนนี้คิวเต็ม อย่างนี้ก่อนพูดถึงเหรียญนี้ก่อน นี่ ถ้าแท้ ลักษณะของเหรียญหล่อ พระคันธราช ปี2472นะครับ นี่ เราเห็น ลายมือช่างแกะไหมครับ
อือฮึ ของนี้ก็ตก
เห็นป่ะว่าลายมือคนแกะบล็อกเนี่ย เป็นลายมือคนเดียวกัน
อืม
คำว่าพิมพ์อ่ะ ผมจะพูดเสมอว่าผมไม่ใช้ตำหนิพิมพ์นะผมใช้คำว่าเอกลักษณ์พิมพ์ ซึ่งเหรียญนี้ เราไปดูพิธีพุทธาภิเษกกัน เหรียญแบบนี้ราคาเป็นแสนนะครับ นี่คือพระเครื่องขององค์พระปฐมเจดีย์ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พระ เกจิทุกรูปถ้าจะเดินทางออกธุดงค์ต้องมานมัสการ ถามว่าทำไม เหรียญหล่อ เนี่ย จึงเป็นที่นิยม เอาว่าวัยรุ่นยุค Y2K ถ้าพูดถึงคันธราชต้องนึกถึงองค์พระปฐมเจดีย์ เขาก็มีพิธีพุทธาภิเษกลงไว้ว่า ปลุกเสก นะ ระเบียงรอบในองค์พระปฐมเจดีย์ ถ้าใครเคยไปองค์พระมีงานองค์พระจะมีนะขึ้นไปแล้วก็จะมีวงรอบในเห็นป่ะ
อืมใช่พี่เคยไป
โดยมีปู่บุญนี่วัดกลางบางแก้วเป็นประธานจุดเทียนชัย พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภาข้าหลวงใหญ่จังหวัดนครปฐมเป็นประธาน
อืม
เห็นไหม
อืม
ก็บอกว่าเหรียญ พ่อแจ่มวัดโชคอ่ะที่ปู่บุญได้ไปอ่ะ
อืม
ที่ปู่บุญจานอ่ะเหรียญหนึ่งอ่ะมอบให้พระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภา
อ๋อ
เหรียญหนึ่งมอบให้นะท่านประชาบูรณธนิต
อ่า
แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งอยู่กับหลวงปู่เพิ่ม
อืม
นะครับ พระเถระทรงคุณวิทยาคมขังร่วมปลุกเสก ที่บรรจุพุทธคมเช่นปู่บุญพ่อโหน่งคลองมาดัน
โอ้โห
นี่เหรียญนี้พ่อโหน่งเสก
อืม
พ่อแช่มวัดตากล้อง
อืม
พ่ออิ่มวัดหัวเขา พ่อชาสามควายเผือก
อืม
เนี่ยอาจารย์หลวงพ่อน้อยนะพ่อชาสามควายเผือกพ่อสอนวัดป่าเลไล
อืม
พ่อวงทุ่งผักกูดพ่อปานบางนมโค พ่อปานบางนมโค ก็นะฮะมาเสกนะ มาแห่ในก็มีลายกลุ่มเข้ามานะ นี่ นะฮะพ่อวงทุ่งผักกูดพ่อน้อยศรีสะทอง พ่อจงวัดหน้าต่างนอก นี่ พ่อจันบ้านยางพ่อบ่ายวัดช่องลมปู่สุขวัดด้วยจระเข้ นะพ่อคงบางกระพร้อมนี่โทรศัพท์ไอ้เจ้าแฟมนะถ้ามีความลับอะไรก็ออกพอดีนะออกอันนี้พอดีเลยบอกแม่ยังว่าจะมีแฟนแล้ว พ่อจงหน้าต่างนอกพ่อจันบ้านยางพ่อบ่ายช่องลมปู่สุขห้วยจระเข้พ่อคงบางกระพร้อม
ไม่ทันแล้วเนี่ย
นี่พระเทพสุธีโชติวัดพระปฐมเจดีย์พ่อลุ่งท่ากระบือพ่อพิงบางประกอบพ่อภาวะระคังพ่อเปลี่ยนวัดใต้ปูเหรียญวัดหนองบัวไหม
โอ้โห
นี่ปูเหรียญวัดหนองบัว นี่ครับ แล้ว นะฮะ พิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ชาวบ้านเขาก็พูดกันปากต่อปากไง
ใช่
ว่าถ้าเป็นเหรียญเนี้ย ถูกป่ะ มีพระเกจิดังๆมาร่วมปลุกเสกมาอัดพลัง เห็นไหมครับ เมื่อคนเมื่อก่อนเขารู้ไง เขาจึงหากันเขาไม่ได้หาซื้อนะหาแขวน คำว่าหาแขวนคือใครมีโอ้โหเรารู้ว่าดีก็ไปขอเขามาใช้ขอฟรีเลย
ใช่
เอาไก่ไปแลกมั่งนะเอาอย่างอื่นไปแลกมั่งเพื่อหามาแขวนกัน จนหลังๆไม่มีใครให้แล้วก็ต้องเอาตังค์ไปแลกเปลี่ยนไง นี่
โอ้โห
นะครับซึ่งผมบอกเลยครับว่า พระพิมพ์นี้เขามีไว้ให้ไม่อดไม่อยาก
อืม
คือตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าฝนน่ะไม่ตกต้องตามฤดูกาล
โอ้โห
ก็เลย
อืม
สร้าง นะ รูปเหมือนพระคันธราช
อืม
นี่ซึ่งเป็นปางศักดิ์สิทธิ์ในการขอฝน ซึ่งสมัยก่อนสิ่งที่สำคัญสุดคือน้ำถูกไหม
ถูก
นะครับฉะนั้น พระพิธีนี้จึงเป็นพิธีที่ นะฮะ ศักดิ์สิทธิ์ ของเก๊เยอะ พระหลายอย่างนะพอเวลามีของเก๊มาแล้วเนี่ย ทำให้คนไม่กล้าซื้อจริงๆมีของเก๊มาเยอะยิ่งดีเราจะได้สวดซื้อได้
ใช่
นะครับก็เอาว่าถ้าอยู่เมืองนครปฐมมีเหรียญแบบนี้แขวน
อืม
คนก็ต้องถามเราพี่ไปเอามาจากไหน นี่ เวลาโชว์กันเวลาแข่งกัน นะก็บอกว่าโอ้โหอยากจะมีมั่ง นี่ไปสั่งเซียนพระหาก็หาให้ไม่ได้ นะวิธีการดูแท้เก๊ เพื่อนๆดูผิว ของพระหล่อ ผมเป็นคนชอบนะ เพื่อนๆก็รู้อยู่ว่าผมเก็บ เนี่ย ผมเก็บแต่ไหนแต่ไรนะครับสำหรับ
โอ้โห สุด
นะพระขององค์พระปฐมเจดีย์ เนี่ย ลักษณะของผิวพระ นี่ จะเหมือนหล่อออกมาแล้วมีผิวไฟส้มๆซึ่งคราบเบ้าผิวไฟส้มๆแบบนี้
อืม
จะยังคงอยู่ถ้าเป็นพระที่ไม่ได้ใช้
คืออะไร
คือไม่โดนเหงื่อ
อ๋อ
ไม่โดนแขวน
อืม
ก็จะยังเหลืออยู่แต่ถ้าโดนเหงื่อหรือแขวนไปแล้วคราบผิวแบบนี้ก็จะไม่อยู่แล้ว
อืม
ซึ่งคราบผิวแบบนี้ ก็จะเห็นอีกที่หนึ่งก็คือหยดน้ำวัดศรีสะทองเห็นไหม
อืมใช่
หยดน้ำหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง
ตามมาเลย
นะครับซึ่งพระเก๊จะเทออกมาผิวแบบนี้ไม่ได้
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะช่างคนละคน
อ๋อ อ๋อ
และทำคนละครั้ง
อืม
จะเทออกมาให้ได้ผิวแบบนี้ไม่ได้ ถ้าคุณเห็นพระแท้ พร้อมกัน 3-4 องค์ขึ้นไปคุณต้องรู้แล้วว่าแท้เก๊ดูยังไง แล้วก็มี เขาเรียกอะไรนะ หลังเจดีย์
อืมโอ้โหชัด
เห็นไหมเทออกมาก็จะมีลักษณะผิวไฟส้มๆเหมือนกัน เนี่ย ดูง่ายไหมถ้าเห็นหลายๆองค์พร้อมกัน ถ้าเพื่อนๆเห็นหลายๆองค์พร้อมกันแล้วชัดเจนแล้วฉะนั้น วัตถุมงคลของ
อืม
นะฮะ พระปฐมเจดีย์
อืม
ก็ไม่ต้องกลัวเก๊แล้ว ก็จัดพิมพ์ นะครับที่ยอดนิยม นี่ ที่ลงในหนังสือองค์พระ พิมพ์พระคันธราช ที่ถ้าบูชามีไว้ที่บ้านใครแล้วจะไม่อดไม่อยาก
ใช่
นะครับ
ขอพระร่วงนะครับ เหรียญหล่อเคยเจอผิวสีออกส้มๆผมนึกว่างานสนาม
ครับพระแท้ดูง่ายอยู่แล้วครับ นี่ โอ้โหแล้วบอกว่าห่วงเดิมแบบสมบูรณ์นี่ไม่ได้ใช้เลย
อืม คันธราชไม่มีห่วงมีไหมครับ
ก็หล่อไม่ติดไง
อ๋อ
แต่ถ้าหล่อติดก็จะแบบนี้
เหรียญหล่อเบอร์หนึ่งนครปฐมดังก่อนพระทาก็คันธราชเจ็บ
ต้องบอกว่า สมัยก่อนงานสมโภชองค์พระปฐมเจดีย์เป็นงานใหญ่
อืม
งานองค์พระเนี่ยเดือน12เนี่ยจะเป็นงานที่จัดกัน9วัน9คืนคนจะมาเที่ยวมานมัสการองค์พระปฐมเจดีย์เป็นงานใหญ่มากๆฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลของวัดพระปฐมเจดีย์เนี่ยจึงเป็นที่ต้องการ
ที่เขาแจกเขาสั่งเขาเรียกอะไรแล้วพี่จำไม่ได้อะ
ผมจะแบ่งปันพระราคาปกติแล้ว
พี่จุลธรรมบอกว่าถ้าข้างฉลุด้วยก็สุดๆไปเลย
ครับ
มีข้างฉลุด้วย สมบูรณ์มากๆโพตลักสวย
นี่ต้องบอกว่าเอาสุดยอด ของเหรียญหล่อ
โอ้โห
นี่ เขาสมใจดีไป จัดแบบ signature จัดแบบแพงที่สุด เอาไป2 นาที
2 นาที มานะครับเปิดแรก 10,000 บาท
ซึ่งผมเชื่อว่าสวยๆแบบนี้หล่อหูติดหูไม่ขาดแบบนี้ เหลือไม่มาก ถึงมีอยู่ก็ไม่มีใครขายใช่ไหม สุดยอดอมตะพระเครื่องนะครับ นี่ฮะต้องบอกว่าไอ้ 3-4 หมื่นที่เขาแสนกว่ามา 5-6 ปีครับเป็น10 ปีด้วย นะฮะเขาแสนกว่ามานี่นะ เป็น10 ปีแล้ว นี่วันนี้ยิงสวยจัดตัดวิดีโอยังลงครับนะฮะ โอ้โหต้องบอกว่าเหรียญนี้สวยจริงเพื่อนๆเนี่ยเพราะเหรียญเนี้ยเลี่ยมพลาสติกเดิมๆเห็นไหมทำให้ผิวเนี่ยไม่โดนอากาศ
มา 61,000 บาทแล้วนะครับ
นี่ นะ ต้องบอกว่าจะเจอเหรียญคันธราชเอาว่าอย่าว่าแต่สวยเลยนะครับแท้ยังหายากเลย แล้วนี่แท้และสวย ผมราคา 60,000
ใช่
60,000นี้ ยังถูกกว่าพระใหม่ๆ
โอ้โห
เถอะ ผมบอกเลยครับว่านะ คุณต้องประเมินคุณค่ากันเอาเองพระแบบนี้เก็บแล้วนะครับไม่มีวันลดคุณค่า นะฮะอีก50 ปีอีก100 ปีนะฮะก็ยังต้องเล่นเพราะนี่เป็นยอดนิยมเบอร์หนึ่งของเหรียญหล่อขององค์พระปฐม
มา 62,500 บาทที่พี่นักแขกนะครับ
นี่ต้องบอกครับ นะฮะ โอ้ย
มา 63,000 แล้วนะพี่
โอ้ครับต้องบอกว่า คุยไม่รู้เรื่องแล้วครับเหรียญนี้
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่พีรพันธ์ถาวรนะครับ 63,000 บาท
63,000 บาท เหรียญนี้
พี่เดชนลินบอกเมกสิทธิ์นะครับ
โอ้โหครับเพื่อนๆ วางไม่ลง
โอ้โห
เนี่ยใครได้ไปเนี่ยพี่ไม่รับพระผมโอนตังค์ให้ 3,000 ขี้เกียจไปหาใหม่ แต่พี่พีรพันธ์เอาแล้วพี่พีรพันธ์ว่ายังไงครับ เอางี้ดีกว่าถ้าไม่รับเหรียญเนี้ย ผมให้เหรียญสุกิติมาวัดถ้ำขุนแผนเนื้อเงินฟรีๆ1 เหรียญ ในยุค Y2K ของเซียนพระอย่างผมนะ
ใช่
ถ้าใครมีเหรียญหล่อคันธราชแท้ๆนี่ วางอยู่ในตู้อยู่ในแผงสมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลนี่
ใช่
พระเนี่ยต้องวางอยู่ในตู้ในสนามพระ คนก็จะเดินมาถามเท่าไหร่เท่าไหร่ มีความสุขเวลาคนเดินผ่านเมื่อไหร่ก็ขอดูก็ขอหยิบดู โอ้โหอ้าวนี่นะครับวันนี้ก็